วันนี้มาฝากท้องกับลุงถา
กินรู้แล้ว
ตื่นมาถามเพิ่นบอกว่ายังไม่หิวเพิ่นว่า
แซ่บบ่
ตอนนี้หิวแล้ว
พลอยแซ่บอยู่บ่
แกงอีหยัง แกงหมูบ่ลูก
แกงหวาย
แกงหวาย
เมื่อกี้นี่ก็แต่
ทำท่าจกข้าวเหนียวหันมาหน่อย ชูหน่อย
ทำไมต้องบอกเขาว่าทำท่า ก็มันกินจริง
ๆ ไม่ ก็จะทำปกเนี่ย
ทำลูก ไม่ทำท่า
เออ นั่นแหละ
เพิ่ม
แต่กินเพิ่ม แต่ว่าจะทำหน้าปกไว้
เนี่ย นี่มาเอาหน้าปกยายนี่ สุดยอดเลย
ไม่เอา เอาหน้าปกยายตอนนี้ ติดล้อแน่นอน
มาติดล้อแล้วติดแดง
ติดแดง
เขาเช็คออกจากห้องไอซียูเลยใช่ไหม
น้องพลอยบอกว่าช่องแม่หายเลยแหละ ว่าซั่น ถ้าส่องยายตอนนี้ เพราะว่ายายเซ็กซี่มาก
ไม่เซ็กซี่หรอก
หึ เป็นอีหยังจ้ะ โป๊เลย
แต่เมื่อกี้นี่ตอนที่เอาหน้าปกหันมาใส่เจ้าของเต็มเตย
เอา
จริง ก็ไม่เป็นไรหรอก น้อยๆ แวบๆ ธรรมดา
มันเป็นกระจ่างจริงๆ เลยว่ะ
ยาย เพราะว่านะมีมันเซ็กซี่เด้อ มันมาละปูเลยแหละ โอ้ เบิ่งน้องพลอยกินข้าว
เดี๋ยวพี่ติวเขาจะมาแจกสบู่วัดดะ เออ แล้วก็ให้อันยูทูบเบอร์ขายด้วย
มาวันไหนจ้ายาย
เออ แจกคนละก้อนละก้อน แล้วก็ให้ยูทูบเบอร์ขาย แล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์
โอ้ หมดพายุ
แล้วก็เสียบ
พายุเมื่อไหร่คะคุณพี่ ฮะ คุณพี่หัวล้าน
มากินข้าวกับน้องพลอย
โอ้โห มองไปมองมาใส่กางเกงกูบ้าว นึกว่าใส่กระโปรงผ้าถุง โอ้ ข้างบนก็แดง ข้างล่างก็แดง
ข้างในแดงปะ
ข้างแดงก็ดำ โทรทัศน์ขาวดำ <laughs> ไอ้พลอยหัวเราะ <laughs> ได้ยินอยู่บ่หูนะเหรอ ได้ยินอยู่บ่หูนะ อยากไปหาเห็ด อยากไปให้น้ำบักจับเกาะหูแน่
มันบ่ได้ยินนี่เต้
มันบ่ได้ยิน หูมันไม่ได้ยิน ก็อยากจะให้น้ำบักจับเกาะหูนะน้องพลอย ตอนนี้ก็สองน้าหลานเพิ่นก็กินข้าวเนาะ ขมุกขมุม บ่ได้เลี้ยวเบิ่งอันมาดามกับแม่พีจักเม็ด กินเอา กินเอา
เอาบ่อยากเนาะพลอยเนาะ
อยากอยู่ แต่บ่มีเวลาจะไปกิน
อ้าว บ่ฮอดมีฮอดเวลาไปกินข้าวแล้วยาย
ไอ้พลอย พ่อแกไปเฮ็ดปลาน่ะ ได้นำมาให้ยายหน่อยเด้อ
เดี๋ยวให้มันลงก่อนยาย ฮอดขี้คร้าน อุ้ย กลัวพุ่นแหละ
อยู่ไสวะ
ถ้ามันลงจริงๆ นะ โอ้ย บ่ได้ ปีกายนี้น่ะ ทำเอ็ดอยู่ห้วยปะกัง
บ่ได้ขี้คร้านและบีบขี้มันแล้วก็ทำปลาแดกไปเลย
เออ จบ นั่นแหละ เดี๋ยวว่าเอามาให้ เดี๋ยวให้มันลงเยอะๆ ก่อน เมื่อวานนี้ให้น้องพลอยไปไล่ ไล่ลง
โอ้ย ก็มาชวนยายไปเนาะ ยายจะไปไล่เอาเบิ่ง
เฮ้ย ยายไปตัดละ เฮ้ย ยาย น้องพลอย
เอ้ย สักวันหนึ่ง
ถ้าเอาสวิงไปซ่อนก็ได้นะ มันลอยอยู่แถวนั้นเลยนะยาย
โอ้ย เจ้าอย่ามาเว้า ค่อยแฮงอยากไป
เออ จริง
เจ้าบ่ชวน
เราไปดูไหม
เจ้าบ่ชวนค่อย
เราไปดูแล้ว ไปดูแล้ว อันทัวร์เอายายเอาสวิงไปไหม
โอ้ ตอนนี้ฝนตกลิ้นมันถึงลง ตอนนี้มันไม่ลงแดด
มันไม่ลงตุงนะ มันมาทออยู่แถวหน้า
มันอยู่ตรง
แต่มันน้ำตื้นๆ โอ้ย ห้องน้ำ
โอ้ย ไปเก็บผัก
ผสม
ไปเก็บผักพายพร้อมให้แม่แต้มื้อนี้ตอนบ่ายดอก
ให้แม่แต้เหรอ
นาแม่แต้นะ
มันหมดแล้วนะยาย
ยัง ผักพาย ผักพายใหญ่ ผักพายนะ
ความบ่อึด
ผักพายแหลมๆ นะ
ใบเหลี่ยมๆ นะ
บ้านนู้นนะ กินข้าวกับอะไร บ้านนู้น บ้านน้อยหลังนี้ สุขีเสียจริง ปลูกไว้สมใจทุกสิ่ง
อุ่นนั้น
สวยจริง
อิ่มแล้วเหรอ
เกี่ยงหน่อไม้ให้แน่แล้วเดี๋ยว
อิ่มแล้วก็
นู่นไปล้างอยู่ทู
ได้สามมื้อแล้ว
หนู เออ
ล้างมือในถังลูก
อุ่นก็
ล้างหั้นก็ได้
แล้ว
อะไร
บูดแล้ว
อิหยัง
แกงอะไร
แล้วเห็นกินได้วะ
แซ่บอยู่บ่พี่เตี้ย ใครลำ พ่อแกเป็นอะไรของขึ้นบ่วานนี่ ใครนะ บักพี่บ่ บักพี่บ่
แม่
ไม่ใช่เสียงดัง เสียงดนตรีทั้งวันน่ะ
เออพ่อ
เพิ่นเฮ็ดหยังเมาติ
ฝนก็จะร้องฝนตกลิน ตั้งแต่เที่ยงจนค่ำ
ล้างแล้วบ่มือน่ะ
ล้างแล้ว
พี่ปอบก็เข้าบ้านทันทีเมื่อคืนนี้
แม่ย่ำเด็กอะ
เอาน้ำมนต์ลดเลย
อะไรนะพลอย ฮะ ว่าใหม่
ตัวไปบ้าน
เออ มันจะหลุดลงไปตีหัวแม่นะ เฮ็ดจังซั่นนะ ไม่ได้จักอีสัง
ไปอยู่บ่หลุดหนาวว่าซั่นวันนั้นเลยนะ เมื่อคืนเนี่ยพี่ปอบเข้าบ้านเราบอก
แล้วตัวไปบ้านแม่ว่า
อีหยังก็ เอา
รถหนัก
รถหนักว่าซั่น โอ้โห
เอาอันนั้นมากวบไว้หั่นน่ะ เดี๋ยวยายยังไปจะไปกิน
ยายก็ไปทานสิ
เดี๋ยวค่อยทาน
มันได้ 6 นาทีนะ
มันได้ 5 นาที
ให้ยายไปกินไป
8 นาที
พอดีเป็น 8 พอดีไป เอาใส่ขาตั้ง
โอ้ กูว่าอันนี้กูจะลบแล้วนะ
ใส่เสื้อ
เดี๋ยวเล่นไปเล่นมากระจกก็แตกดอก มันจะไปนั่งนะ
เอายาย เอาใส่นี้เราไปกิน ใส่เสื้อซะ อย่าไปกินทานนั้น
บ้าบ่ ยายจะใส่เสื้อ ไอ้พลอยเบิ่งน่ะ 8 นาทีแล้วสต็อปตรงนี้ ถ้า 8 แล้วก็สต็อปตรงนี้
โอ้ย โอ้ย อะไรนี่อยู่
ได้ยินอยู่ ได้ยินอยู่ หัวนี่
หันไปแล้วพี่ก็เห็นยาย
บอก เอาเลยไม่ได้จะตอบบอก
อย่าหันมาแม่
ยายแล้วหันไปที่แรกน้องพลอย
ยายให้ตังเบอร์เห็นเจ้าอยู่ ตอนนี้เห็นทีมคุณมาดามอยู่นะคะ เตรียมน้ำสำรอง มาดามหันตูดมาแล้ว
แม่ผู้ใดอยู่ตาราง
แล้วเพื่อจะเอิญคอยนะข้างงงนะ เพื่อจะเอิญคอย น่ะยุ่นจะน่ะจะเพื่อเอิญคอย
มากินข้าวเด้อ FC ค่ะแน่โอ้ยยังเฮ็ดกระนุกกระดิก
ทำดีๆลูก
มันจะเห็นเจ้า
หัวปิ้นเด้บ่คืออะไร
มันจะเห็นเจ้า
มา FC ไปกินข้าวกับยายลอง น้องพลอยกับลุงถาอิ่มแล้วนะยายลองไปกิน ถ้าไม่น้อยนี่สงสัยยายลองไม่ได้กินแน่นอนนะ แต่นี้มันเยอะอยู่ ถ้ามันมีน้อยนะ เดี๋ยวไม่ทันลุงถากับน้องพลอยนะ
กินมัน6 นาที
กินเถิงไม่ได้ดอกกินข้าวนะกินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลิกแล้ว
กินบุ๊บวับบุ๊บวับก็อิ่มแล้ว
เบิ่งให้แน่เนาะ
จ้า เบิ่งให้อยู่
กินเถิงไม่ได้
7แล้ว
คนเคยกินแบบนี้
7 ครึ่ง
ของแม่
คนกินโอ้บักเล
นี่ของแม่คือสาม
ถ้ามันถูกปากมัน
อ้าวก็ไม่สต็อปไว้ ยาย
30 นาที
เนี่ยไปเบิ่งนะ ยายกินข้าวนะผักพาย เดี๋ยว ลวกผักพาย จิ้มแจ่ว
แซ่บป่ะเจ้านะ
ปลาแดก
จำปลาแดกต้นเนาะ
มันจำ
เอาเลยค่ะ พอดีอิ่มแล้ว
แหม
ขอบคุณหลายๆ
รักกินข้าวแล้วก็
แม่ก็ตื่นมาแม่ก็กินข้าวแล้ว
นึ่งข้าวให้ลูก
นึ่งข้าว ล้างจาน ซักผ้า สามเวียกไปได้เมื่อเช้านี่น่ะ
แล้วก็นอนพัก
แล้วก็นอนพัก ไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มาดามสหายลุงพลนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยายจำลองสหายลุงพลค่ะ ไม่ใช่